Thank you for following ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะจ๊ะ No. อีกอันโดนแบนค่ะ โดนดองไปแล้ว โดนใส่ไหไปแล้ว 2วันสุดท้ายนะคะ close friend นะคะ วันนี้จะเล่นอะไร วันนี้เราจะเล่นโปรตัดเสื้อ ตัดเสื้อตัวนี้แหละ มันเป็นรูหมดแล้ว No follow back. Pay beans for me 200 bean I follow back you. นิวนี้ตัดเสื้อตัวนี้เลย บิดละเท่าไหร่บิดละ20 เจอกันที่ close friend IG กลุ่มใน IG กลุ่มกลุ่ม บอกว่าไม่ใช่คนขาว หนูใส่ฟิลเตอร์ ตัด ตัดตรงไหนก็ได้ที่ไม่ใช่หัวนมอะ ก็รู้อยู่ว่าอยากดูหัวนมเลย ขำๆ ก่อนที่จะปิดอีก2 วัน เดี๋ยว ไม่เกินตีหนึ่งอะ ค่าเข้า100ค่ะ ค่าเข้าคอร์ส100นะคะ พี่อยากรู้ไหมล่ะ ถ้าพี่อยากรู้พี่โอนมาให้หนูสิ50เดี๋ยวหนูจะถ่ายรูปให้ดู อยากดูเหรอ โอ้โห500จะทำกระจอกมากค่ะ 500ก็เก็บไว้ชักว่าวตัวเองนะคะอุ๊ยเดี๋ยวไอเดี๋ยวเดี๋ยวบิโก้จะแบน I'll be there whenever you want. ไม่มีไม่มีอะไรหรอกค่ะฉันล้อเล่นฉันพูดเล่นไม่มีอะไรหรอก จะเล่นไหมถ้าเล่นก็เล่น ขอแค่ไม่ตัดหัวนมอะแต่ถ้าจะให้ตัดหัวนมไม่เล่น แต่ถ้าไม่ตัดหัวนมอยากได้ขอบตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยตัดให้ได้นะตัดละ20อะ หาค่าอะไรนะหาค่ากะเพราหมูกรอบ อะไรไม่เจ็บ เจ็บอะไรคะ